บทบาทค่อนข้างหนักทีเดียวค่ะ เพราะอย่างนี้เลยนะคะ ตอนเริ่มต้นตอนแรกนะคะจะต้องตาบอด
ครับ สิงโตเนี่ยนะฮะได้เป็นคนตาบอด
โอ้ใช่ต้องเล่นเป็นคนตาบอด
เล่นยากนะโอ้
คนตาบอดเล่นยังไงยากนะ
แล้วก็ต้องมีเรื่องราวของดราม่าร้องไห้
เออ ครับ
อะไรอย่างนี้ค่อนข้างหนักใช่ค่ะไปดูกันดีกว่านะคะว่าน้องสิงโตเขาเตรียมตัวยังไงค่ะ
ท้าทายมากเลยค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้ก็จะรู้สึกว่าต้องโตขึ้นมาหน่อย แล้วก็ ด้วยความดราม่าของมันมีเรื่องที่มันค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับผมด้วยเรื่องของความรักความ การสืบสวนสอบสวนด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ต้องทำการบ้านหนักไหมคะเพราะว่าเป็นละคร
ครับก็ อาจจะเหมือนกับเราต้องศึกษาบทอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ให้พี่ผู้กำกับช่วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เวลาไม่เข้าใจเราก็จะถามพี่สารถามพี่หวอแผนรักแผนร้ายผมว่าเป็นละครที่มีเนื้อหาที่น่าจะเข้าถึงคนดูแฟนละครชาวไทยได้ง่ายนะครับแล้วก็ด้วย เนื้อเรื่องแล้วก็มีความเข้มข้นแล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าสืบสวนสอบสวนที่จะต้องทำให้คนแฟนละครเนี่ยได้ลุ้นแล้วก็ติดตามกันไปตลอดเลยนะครับแล้วก็รวมถึงนักแสดงด้วยที่ รุ่นใหญ่ๆอย่างอาหนิงนิรุตพี่ป๊อกอะไรอย่างเงี้ยครับผมพี่หมวยซึ่ง แต่ละท่านนี้ต้องบอกว่าฝีมือเยี่ยมมากๆแล้วก็ เล่นได้ดีมากอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ทำให้ละครเรื่องนี้เนี่ยมีเสน่ห์ด้วยมีรุ่น ใหญ่แล้วก็มีรุ่นเด็กแบบพวกผมอะไรครับอย่างเชอร์เบลอย่าง โมอะไรเงี้ยครับผมก็เหมือนกับเป็นการผสมผสานที่มันน่าจะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ครับผมอย่างที่บอกไปนะฮะนอกจากความมีเสน่ห์ของละครเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
รับบทพระนางนะฮะโดยตูมตามนะครับแล้วก็เชอเบลแล้วนะฮะยังมีสิงโตนะครับมาเสริมทัพด้วย
ค่ะ
ใช่แล้วนักแสดงอีกมากมาย
ใช่น้องโม
โอ้
คับคั่งแล้วมากฝีมือด้วยนะ
ใช่คับคั่งมาก
ครับ
คะ
ค่ะ
ผมทุกคนที่เล่นนะฮะมากฝีมืออยู่แล้วนะฮะแล้วก็มากความสามารถทุกคนเลยนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
รับรองนะครับว่าสนุกสนานและก็เข้มข้นมากๆนะฮะแผนรักแผนร้ายนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็ติดตามกันได้เลยนะฮะก็จะออกอากาศเป็นตอนแรกนะครับในวันพุธที่
ค่ะ
13 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทางททบ 5 นะฮะเวลา 20:10 น.ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อย่าลืมมาติดตามกันทุกพุธพฤหัสเลยนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะเวลาของ